สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องเกษตรกรมารีวิวพามาเบิงผลของการใส่ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดิน พลูโตไบโอกรีนนะครับ หลังจากทดลองใส่กับทุเรียนน้อย ผ่านไป3สัปดาห์ครับ พอดีมีท่านผู้ชมในช่องถามมาว่าใส่เวลาโดนปานใดจังสิเห็นผลในการใส่ผลิตภัณฑ์นี้ครับ ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี่ บ่แม่นผู้สนับสนุนหลักของช่องนะครับ หรือว่าผู้บริหารได้เบิ่งคลิปแล้วก็สิติดต่อเข้ามาก็ได้นะครับ เพราะว่าผลของการรายงานนี่ก็เป็นการทบทวนจากการใช้งานจริงครับบ่มีหน้านอกใน เฮาเป็นคนใช้งานจริงเฮาเป็นเกษตรกรจริงนะครับ ก็เลยเอาเรื่องเล่าหมู่นี้มาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ ไปเบิ่งนำกันครับหลังจากใส่ พลูโตไบโอกรีนมาแล้ว3สัปดาห์ครับประมาณนะครับประมาณจริงๆแล้วมันก็เห็นผลตั้งแต่2สัปดาห์นะ ความแตกต่างของ แต่ละต้นแต่นี่มันก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ เบื้องต้นนี่ แตกยอดดี เห็นไหมครับ แตกยอดดีรัดใบดี ยอดไม้ออกงามนะครับ แต่บางต้นก็บ่ทันได้ออกนะครับ บางต้นก็บ่ทันได้รัดใบ อันนี้ให้น้ำ มือเว้นมือนะครับ ให้น้ำมือเว้นมือ ให้โดยสปริงเกอร์นี่แหละครับ น้ำที่ให้ก็เป็นน้ำสานะครับ น้ำสา สูบขึ้นมา ผ่านระบบสปริงเกอร์นะครับ บ่แม่นน้ำบาดาลนะครับ ความ ผลข้างเคียงมันอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ฝังพลูโตไบโอกรีนลงไป3เม็ดคือกันเบิดครับ ใส่วิธีฝังลงไปใน บริเวณพุ่มใบมันนี่คือกันครับต้นละ3ก้อน3ก้อน ต้นนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ ใบสดใส ดีขึ้นดีขึ้นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นครับ ครับ ในส่วนต้นนี้ก็ถือว่าดีขึ้นจากที่เหลืองๆครับ นี่ครับ ดินแต่ละหม่องดินแต่ละจุดก็บ่คือกัน บางเทีมันอาจสิ บ่ได้เกี่ยวกับไบโอกรีนตัวนั้น แต่มันอาจสิเกี่ยวกับดินหรือว่าเกี่ยวกับ ความสมบูรณ์ของรากของต้นมันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เกิดจากการ เสียบยอดที่ จังใดครับ ยอดที่เอามาเสียบนี่ มาฮอดหม่องนี้ เห็นบ่ปากฉลามเป็นห้อยอยู่ มันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้นกว่าลำต้นเดิมมันครับเนี่ยลำต้นเดิมมัน แต่ก็ถือว่าเขาโอเคนะครับเขา เจริญเติบโตได้ ตามวันตามปีเขาอยู่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สิดีหรือบ่ดีกับพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับพี่น้อง น้าบ้านก็เอามาลองใส่เบิ่งแล้วต้องติดตามผลอีกต่อไปครับ เขาบอกว่าให้ใส่ทุก3 เดือนนะครับ ใส่ทุก3 เดือน ลองไปเบิ่งเรื่อยๆครับสิ เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับว่า มันสิได้ผล 100% บ่ ถ้าได้ผลก็พี่น้องก็ไปซื้อมาใส่ครับ เดี๋ยวถิ่มที่อยู่เบอร์โทรร้านเขาไว้ให้ครับ เพราะว่าหน้าบ้านสร้างมากเขาก็มีที่อยู่ในกล่องให้อยู่แต่ว่าบ่มีลิงก์ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับที่อาการเขาเริ่มดีขึ้นมาแล้ว จากที่เหลืองๆ แต่ว่า สิมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับ เชื้อราทางใบนะครับเนี่ย ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมารีวิวการใช้งานให้ฟังแค่นี้แหละครับ ได้ผล จากที่ถ้าทั้งเบิดมันเป็นร้อยนะครับ น้าบ้านคิดว่าได้ผลประมาณ 50% นะครับ แต่ว่าต้องวัดการระยะยาวนะครับ ผลแตกต่างความแตกต่างมันอาจจะขึ้นอยู่กับดินกับน้ำนะครับ อาจจะบ่เกี่ยวได้เกี่ยวกับผู้โตปานใดหรือว่า อาจจะเกี่ยวของโดยตรงก็เป็นไปได้นะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ใส่วิจารณญาณเลือกซื้อเอาครับ ถ้ามันดีก็ขอให้ดีใส่ต่อไปครับถ้ามันบ่ดีก็เลิกใส่ไปครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ถึงใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรกรพาชมด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ